สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยรายการวันนี้อยู่กับผมจานโอคนเดิม ก็พามาดูโปรแกรมบอลวันที่ 3 กรกฎาคมกันสัก 2 คู่แล้วกันเนาะวันนี้ยกมาแค่ 2 คู่แล้วกัน ในรายการทางด้านของฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 2 คู่วันนี้ยกเป็นทางด้านของคาพา 1 คู่เปิดบ้านเจอกับ TPS ตูคู่ แล้วก็อีก 1 คู่จะเป็นทางด้านของราติเปิดบ้านเจอกับจิปโป ก็ถือว่า 2 คู่นี้เป็นโปรแกรมบอลที่น่าสนใจในวันนี้ด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูที่คู่แรกกันก่อนละกัน กับผลงานเกมในแมตช์ล่าสุดที่ 2 ทีมนี้เจอกันมาเนี่ยยังเป็นทางด้านของ TPS ตูคูที่เปิดบ้านเฉือนชนะคาพาไปได้ด้วยสกอร์ที่ 4-2 ถ้านับโดยรวม 5 นัดหลังสุดที่ 2 ทีมนี้เจอกันมาเนี่ยยังเป็นทางด้านของ TPS ตูคูเข้าวินไปถึง 4 เกม แล้วก็เสมอกันมา 1 เกม ทางด้านของคาพาทีมเจ้าบ้านเนี่ยผลงาน 5 เกมหลังสุดรวมทุกลีกทุกรายการแล้วเนี่ยยังไม่มีชัยชนะเสมอ 1 แพ้ไป 4 เกม นัดล่าสุดแพ้จิปโปมา 3-1 แพ้อาคาเตเมีย 5-3 แพ้อีคีนัส 3-1 แพ้คูบิ 5-0 แล้วก็เกมสุดท้ายก็เสมอมา 1 เกมด้วยสกอร์ที่ 2-2 ฤดูกาลนี้ผลงานเกมถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยโดย 5 นัดเนี่ยยังไม่มีชัยชนะเสมอ 1 แพ้ไป 4 เกมด้วยกัน ส่วนทางด้านของ TPS ตูคูผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยโดย 5 นัดเนี่ยยังไม่แพ้ไม่เสมอใครเลยเก็บชัยทั้ง 5 เกมเลย นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะมาด้วยสกอร์ที่ 4-2 ชนะจิปโป 2-1 อาคาเตเมีย 3-2 ไปชนะทางด้านของ PK วานตา 3-2 แล้วก็ชนะอีคีนัสอีก 2-0 ฤดูกาลนี้เนี่ยผลงาน TPS ตูคูก็ค่อนข้างที่จะดูดีไม่ได้ดูว่าน่าเป็นห่วงเลย ส่วนทางด้านของกระแสต่างประเทศวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยคาพาเนี่ยจะทำการเปิดบ้านเฉือนชนะ TPS ตูคูด้วยสกอร์ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ถามว่าโอกาสมีกันทั้ง 2 ทีมไหมโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง 2 ทีมอยู่แล้ว แต่ด้วยที่ว่าเกม5นัดหลังสุดของทางด้านของคาพาเนี่ยผลงานเกมยังถือว่าไม่ได้ดูว่า ดีถือว่าผลงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะย่ำแย่เนาะต่างกับทางด้านของ TPS ตูคู่ที่ 5 เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ฉะนั้นคู่นี้ขอสวนกระแสต่างประเทศนิดนึงแล้วกันผมฟันธงไปที่ทางด้านของ TPS ตูคู่ราคา 1.25 คาดว่าเกมนี้เนี่ยสกอร์น่าจะจบที่ 3-0 หรือไม่ก็อาจจะจบที่ 4-1 มาดูอีกหนึ่งคู่แล้วกันสำหรับทางด้านของราติ วันนี้เนี่ยทำการเปิดบ้านเจอกับจิปโป คู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในโปรแกรมบอลวันนี้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวพาไปดูทางด้านของผลงานในเกมล่าสุดที่ 2 ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาก่อน ผลงานเกมในนัดล่าสุดที่ 2 ทีมนี้เจอกันมาเนี่ยก็ยังเป็นในด้านของจิปโปที่ทำการชนะราติไปได้เนี่ย ด้วยสกอร์ที่ 3-1 นอกในนัดล่าสุดที่ 2 ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาถ้านับโดยรวม 5 นัดหลังสุดที่ 2 ทีมนี้เจอกันมาเนี่ยถือว่าผลงานเกมเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างที่จะสูสีโดย 5 นัดหลังสุดที่ 2 ทีมนี้เจอกันมาก็ชนะกันไปคนละ 2 เกมแล้วก็จบเสมอกันมา 1 เกมถือว่าผลงานเกมก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันทั้ง 2 ทีม ส่วนทางด้านของราตีทีมเจ้าบ้านในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยทั้ง 5 เกมเลยไม่แพ้ไม่เสมอใครเลย ถือว่าผลงานเกมก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน โดยนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะมาด้วยสกอร์ 2-1 ชนะครูบิ 2-1 เช่นกันชนะทางด้านของวานตา 2-1 ชนะราติ 1-0 เกมสุดท้ายเนี่ยก็เก็บชัยมาได้ด้วยสกอร์ที่2-0นั่นเอง ในฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานเกมในนัดของราตีเนี่ยไม่ได้ดูว่าน่าเป็นห่วงเลยโดย 5 เกมหลังสุดเนี่ยมีชัยไปทั้งหมด 5 เกมไม่แพ้ไม่เสมอใครเลย ส่วนทางด้านของจิปโปผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยรวมทุกลีกทุกรายการแล้วเนี่ยมีชัยอยู่ 1 เกมเสมอ 2 แพ้ 2 เกมนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะมาได้ด้วยสกอร์ที่3-1 แพ้ TPS ตูคู 2-1 เสมอมา 0-0 แพ้อาคาเดเมีย 3-1 แล้วก็เสมอกับ PK วานตาในนัดสุดท้ายอีก1-1นั่นเองฤดูกาลนี้ผลงานเกมก็ยังแอบหวั่นๆอยู่เช่นกันโดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ มีชัยชนะอยู่ 1 เกมแพ้ไป 2 แล้วก็เสมออยู่ 2 เกมสำหรับทางด้านของจิปโปส่วนทางด้านของกระแสต่างประเทศวันนี้เขาฟันธงคู่นี้เนี่ยว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยวันนี้จะเป็นทางด้านของจิปโปบุกไปจบเสมอกับราติในบ้านเนี่ยด้วยสกอร์ที่2-2 ถามว่าโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง2ทีมไหมโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง2ทีมอยู่แล้วแต่ถ้าเลือกให้มองจากผลงานด้วยที่ว่าทางด้านของราติทีมเจ้าบ้านเนี่ยผลงานเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยโดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยเข้าวินไป 5 เกมไม่แพ้ไม่เสมอส่วนทางด้านของจิปโปผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยยังมีชัยอยู่แค่ 1 เกมเสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมฉะนั้นคู่นี้ผมขอไปที่ทางด้านของทีมเจ้าบ้านราติละกันคิดว่า เกมนี้น่าจะชนะด้วยสกอร์ 2-1 หรือไม่ก็อาจจะชนะด้วยสกอร์ที่3-0 ก็อาจจะมีให้เห็นด้วยเช่นกัน อ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟุตบอล 2 คู่ในทางด้านของลีกฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 ที่ยกมาให้วันนี้ คู่แรกคาพากับ TPS ให้ไปทางด้านของ TPS แล้วก็อีกหนึ่งคู่ราติกับจิปโปวันนี้ให้ไปทางด้านของเจ้าบ้านราติแล้วกัน ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ 2 คู่เด็ดๆวันนี้ ส่วนใครอยากได้แนวทางชุดสเต็ป3หรือว่าอยากเข้ากลุ่มเพิ่มเติม ก็เพื่อนๆทาง ID Line หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อนๆเข้ามาอยู่ในกลุ่มกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ